รถผู้บริหารปลดประจำการ สภาพจะเป็นยังไง จะสวยแค่ไหน เรามาชมคันนี้กันครับ กับเจ้า Honda Accord เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว อี แอล มาชมกันครับ คันนี้จะได้สีบรอนซ์เงินมานะครับ ส่วนใหญ่ผู้บริหารเนี่ยตามโรงงานใหญ่ ๆ หรืออะไรใหญ่ๆนะครับเขาจะให้ใช้สีนี้กัน เพราะว่ามันดูแลรักษาง่าย เป็นรอยฝุ่นรอยข่วนอะไรก็ง่ายมากเลยครับ มันดูแลง่ายเขาก็เลยนิยมใช้สีนี้กัน ลองมาดูรอบๆ ภายนอกกัน รถเดิมๆ สวยๆ เลยนะครับ คันนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ภายในเป็นไงครับ สวยวิบ คันนี้จะเป็นภายในสีดำออกทรงสปอร์ตนะครับ พร้อมมาด้วยกับลายไม้สี piano black ที่เขานิยมกัน ตัวนี้ครับ รถ สิบ กว่าปีแล้ว แต่ออปชันเนี่ยเขาให้มาเกินเกินปีที่เขาผลิตมาเลยนะครับ ดูภายในเบาะไม่ช้ำนะครับ ไม่ช้ำเลย เบาะภายในสีดำสปอร์ตสวยมาก พวงมาลัยตัวนี้ทีเด็ดของเขาคือรับสายวางสายอัตโนมัติได้ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับคันนี้ย้ายมาดูจอนะครับ จอเนี่ยเรามี สอง จอนะครับ จอบนเนี่ยเอาไว้ประมวลผล จอล่างเนี่ย touch screen ได้ด้วย เอาไว้ปรับวิทยุ iPod Bluetooth ได้หมดเลยนะครับ เราย้ายลงมาดูข้างล่างกันอีกนิดนึงนะครับ แอร์นะครับ แอร์เป็นระบบ Dual นะครับ ปรับอุณหภูมิแยกอิสระได้ซ้ายและขวานะครับ แล้วถ้าคุณไปกับคนรักหรือคนรู้ใจ แล้วเขาเผลอหลับไปเบาะตัวนี้มีความพิเศษยังไงมาดูกันนะครับ หลับแล้วนะ มันได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับ ด้านหลังสวยไม่แพ้กันนะครับ เบาะก็เหมือนกันนะครับ มีแอร์ตรงกลางให้ด้วยนะครับสำหรับผู้บริหารสุดๆ เบาะไม่ย่นไม่ยับเลยนะครับ เป็นไงล่ะครับ สวยๆเลยนะครับ อีกอันนึงพร้อมมาให้เลยนะครับ อันนี้ไม่มีไม่ได้นะครับ คือม่านหลังกันแดดนะครับ ผมเป็นอัตโนมัติเลยนะครับผม เป็นไงกันบ้างล่ะครับ กับรถผู้บริหารปลดระวางชอบใจกันไหมครับ ความสวยเนี่ยผมว่าไม่ไม่เป็นรองกับรถปีใหม่ๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจกับเจ้าตัวนี้นะครับ Accord นะครับ ปี สองพันสิบสี่ เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว อี แอล นะครับผม ที่สำคัญเราไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้ ราคาเนี่ยผ่อนถูกมากๆ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเองนะครับ คันนี้ผมสงวนราคาไว้ให้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ลูกค้าเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าสนใจติดต่อในนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
Vous êtes ce genre de gars qui ne peut pas talking to me. Vous êtes ce genre de gars qui ne peut pas jouer avec moi.